ว้าวง่วงจังเลย ท่านประมุขหลวงฟัง แต่ตำหนักพักมารลมขอต้อนรับท่านขอรับ
มาถึงแล้วสินะตำหนักขุนนางมารธาตุลม โอ้ยเหนื่อยใจจะขาด ตลอดทางต้องคอยหลบลูกไฟที่ตาเฉิงรุ่ยลอบโจมตี หัวจะปวดแล้วดู